ข้าจะไปดูเอง พวกเจ้าเล่นต่อไปเถิด ศิษย์พี่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ท่านเคยเห็นเจี้ยนผู้บ้าคลั่งใส่ใจคนมากขนาดนี้มาก่อนไหม ศิษย์พี่ หากไม่ใช่เพราะความไร้ความสามารถของข้า เขาคงไม่หมกมุ่นอยู่กับการใช้ดาบและเสพติดการเพิ่มพลังมากขนาดนั้น ศิษย์พี่ นี่ไม่ใช่ความผิดของท่าน พวกเราทุกคนเข้าใจว่าความปรารถนาของท่านที่จะฟื้นฟูยอดเขาเทียนเสวียนให้แข็งแกร่งที่สุด ไม่น้อยไปกว่าของเจี้ยนผู้บ้าคลั่งเลย เมื่ออาจารย์ของเรายังมีชีวิตอยู่ ยอดเขาเทียนเสวียนคือยอดเขาที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเจ็ดยอดเขา และทำหน้าที่เป็นยอดเขาหลักของภูเขาหิมะเทียนฉือ หลังจากท่านอาจารย์หายตัวไปในระหว่างการเดินทางข้ามทวีป ก็ไม่มีข่าวคราวของเขาอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมา สายเลือดแห่งยอดเขาเทียนเสวียนก็ค่อยๆเสื่อมถอยลง ทุกวันนี้เราถึงขนาดต้องสรรหาอัจฉริยะจากอาณาจักรเพื่อมาเติมเต็มการขาดแคลนผู้สืบทอด โชคดีที่เราได้พบกับหลินเฟิงในครั้งนี้ นี่ถือเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่าพอใจ ตอนที่ข้าเห็นเขาครั้งแรก ท่านก็รู้ ข้าไม่ได้จริงจังกับเขาเลย และคิดว่าเขาไม่ใช่คนที่เรากำลังมองหา แต่ตอนนี้ ข้าเชื่อว่าหลินเฟิงคือผู้สืบทอดที่จะสามารถฟื้นฟูสายเลือดแห่งยอดเขาเทียนเสวียนของเราได้ ข้าคิดว่าเจี้ยนผู้บ้าคลั่งก็รู้สึกเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาจริงจังกับมันมาก เขาเคยเป็นศิษย์ที่อาจารย์ของเรารักมากที่สุด เขาก็กระตือรือร้นที่จะฟื้นฟูยอดเขาเทียนเสวียนเช่นกัน ไม่ ไม่หรอ ศิษย์พี่ ท่านไม่เห็นด้วยกับที่ข้าพูดหรอ สิ่งที่ข้าต้องการคือ ให้หลินเฟิงรวมเทือกเขาเทียนฉือให้เป็นหนึ่ง และกลายเป็นผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียว ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของเทือกเขาเทียนฉือ หากเป็นเช่นนั้นจริง ข้าหวังว่าวันนั้นจะมาถึงในไม่ช้า อย่างไรก็ตาม มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ให้ข้าช่วยเจ้าเอง ฝ่าฟันผ่านทุกสิ่ง ดาบนั้นศักดิ์สิทธิ์และไม่อาจยับยั้งได้ มันเกิดมาเพื่อทำลายและคงอยู่เพื่อสังหาร ดาบนั้นมีอำนาจยิ่งใหญ่ มันเกิดมาเพื่อทำลายและคงอยู่เพื่อสังหาร ดาบของข้าสามารถตัดผ่านทุกสิ่งและฟันผ่าสวงสวรรค์ได้ ฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันอุปสรรค ไอ้เฒ่า ไปดูกันหน่อยสิ
เจตจำนงดาบขั้นที่หก
เจียนผู้บ้าคลั่ง เป็นยังไงบ้าง เขาบรรลุการทะลวงเจตจำนงแล้ว หลินเฟิงทำได้ ด้วยการบ่มเพาะในขั้นนี้ หลินเฟิงจะต้องทำให้ทุกคนประหลาดใจอย่างแน่นอนเมื่อเขาเข้าสู่แดนลับ
เจตจำนงดาบขั้นที่หกขอบคุณ ท่านผู้อาวุโส ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของท่านผู้อาวุโสเมื่อครู่นี้ ข้าคงพบว่ามันยากมากที่จะทะลวงผ่านคอขวดของเจตจำนงดาบขั้นที่หกได้
ไม่ต้องเกรงใจหรอก หากไม่ใช่เพราะสัญชาตญาณอันแก่กล้าของเจ้า ข้าก็คงไม่อาจช่วยเหลือได้ ข้าแค่ลงมือแต้มสีในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ไม่มีอะไรต้องกล่าวถึง เขาสามารถหยั่งรู้พลังของเจตจำนงดาบขั้นที่หกได้แล้วก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ เมื่อเขาเข้าสู่ขอบเขตนั้นอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะกลายเป็นพลังที่ต้องจับตา และมีความสามารถในการท้าทายคู่ต่อสู้ที่อยู่สูงกว่าตน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ